สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ซาเมอร์ฟาร์มนะคะอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะนำนะคะความรู้นะคะ สาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำสลัดโรลนะคะ เราก็มาพบกับวิทยากรคนสวยของเราก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วกับธนตาสว่างพื้นค่ะ วันนี้นะคะเมนูที่เราจะนำมาเสนอนะคะ จะเป็นเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ นั่นก็คือสลัดโรลค่ะ วันนี้พิเศษเรามีสลัดโรลอกไก่สำหรับคนที่เน้นในเรื่องของการรักษาสุขภาพหุ่นดีนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในการทำสลัดโรลของเราเรามาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มสลัดโรลซีฟู้ดกันนะคะ เราใช้เป็นสองส่วนคือเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มาผสมกับมายองเนส เรามาดูส่วนผสมของน้ำจิ้มซีฟู้ดในสูตรแรกกันเลยนะคะ รากผักชี สามถึงสี่ รากนะคะ กระเทียมประมาณ สิบถึงสิบห้า กลีบ พริกสดและมะนาวนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้ม เกลือ สาม ช้อนชา น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม น้ำส้มสายชู หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ น้ำเปล่าอีก สี่ ออนซ์ สัดส่วนที่บอกมานี่คือการใช้กับมายองเนส หนึ่งถุงนะคะ ในการที่เราปั่นผสมกัน เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ว่าการทำน้ำจิ้มสลัดโรลของเราเป็นยังไงบ้าง นำส่วนผสมของรากผักชี ใส่ลงเครื่องปั่นเลยค่ะ พริกสดนะคะ ใส่ลงไปเลย กระเทียม หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลค่ะ ถ้ายังไม่มั่นใจอาจจะแบ่งใส่กันก็ได้นะคะ น้ำส้มสายชูนิดนึง เกลือ และน้ำเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะทำการปั่นกันนะคะ พอปั่นจนได้ที่เรามีเทคนิคแนะนำพิเศษ ในกรณีที่เราอยากให้น้ำจิ้มของเรามีสีเขียวสวยนะคะ ให้ใส่วอเตอร์เคสลงไปด้วยเพื่อจะช่วยให้สีแล้วก็น้ำจิ้มมีความข้นขึ้น ปั่นรวมกันไปเลยค่ะ ใส่ส่วนผสมที่เหลือลงไปได้เลยค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำส้มสายชู เกลือ หลังจากที่เราปั่นน้ำจิ้มได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ ใส่มายองเนสค่ะ ที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปปั่นให้เข้ากัน เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสำหรับสลัดโรลของเรา ถ้าท่านใดอยากได้ความเข้มข้นหรือหอมมะนาวนะคะ ให้บีบมะนาวลงไปนิดหนึ่งที่เราเตรียมไว้แน่ในนี้ ในที่นี้เราบีบไปแล้วค่ะ จะหอมมากเลย หลังจากที่เราได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะคะ เราจะมาเตรียมในเรื่องของแผ่นแป้งที่เราใช้นะคะ ของเราจะใช้แป้งประมาณนี้นะคะ โดยการที่ ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ที่เราใช้ หาซื้อได้ง่ายนะคะ เอามาตัดแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งนี้นะคะ ให้เท่ากันสัดส่วน นะคะ ลองดูประมาณแล้วหลังจากนั้นมันจะตัดเท่ากันเอง นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราตัดแบ่งครึ่งเสร็จเนี่ย เวลาเราห่อเนี่ย ตรงนี้เราจะต้องแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ตัดให้หมดเลย หลังจากที่เราเตรียมแผ่นแป้งแล้ว เราก็มาดูวิธีการห่อเลยค่ะนะคะ แช่น้ำแล้วเอาขึ้นเลยค่ะ ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะคะ วางลงที่เขียง จากนั้นนะคะ เลือกผักเลย ผักนี้แล้วแต่ ว่าอยากจะทานเป็น อะไรนะคะ อาจจะใช้เป็น green oak red oak หรือบางท่านอาจจะอยากทานชอบเป็นกาดแก้วก็ใช้ได้ค่ะ มาวางเรียงกัน นะคะ หลังจากนั้น วางแครอท ลงไปเลยค่ะ นะคะ วางกึ่งกลางนะคะ เสร็จแล้วแตงกวา บางท่านไม่ไม่อยากทานแตงกวา เปลี่ยนเป็นแอปเปิลเขียวก็ได้นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน เลือกไส้ที่เราอยากจะใส่ทานเลยค่ะ วันนี้เราจะทำด้วย แฮม เอ่อ ทำด้วยแฮมก่อนดีกว่า แฮม ห่อแฮมก่อนแล้วก็ พวกเนื้อสัตว์ตัวนี้เราต้องเอาไปทำให้สุกก่อนนะคะ อาจจะลวกหรือนึ่งก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลื่อนผักมา ค่อยๆม้วน อย่าดึงแรงนะคะ ใช้วิธีการกด กดแล้วดันค่ะ นะคะ กดแล้วดันเข้าไป หมุนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้มือจับกดนะคะ ค่อยๆกด โอเค เรียบร้อยแล้ว หนึ่งชุดของเรานะคะ วางไว้ มาทำชิ้นที่สองค่ะ เหมือนเดิม นะคะ วันนี้เราจะใส่ สูตรที่เราบอกคือเรามีอกไก่ อกไก่พริกไทยดำด้วยนะคะ เราลองดูกัน สำหรับคนที่รักสุขภาพใส่ไปเลยค่ะ ทับไปเลย ดึงปลายแป้งขึ้นมา ม้วนเบาๆนะคะ ทับเบาๆอย่างนี้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยถนัด และเราจะใช้ปูอัดค่ะ วิธีห่อปูอัดอาจจะวางไปได้เลย หรืออาจจะใช้วิธี ให้สวยๆแกะนิดนึงนะคะ ค่อยๆคีบไป จะเสียเวลานิดนึง แต่จะทำให้สลัดของเราออกมาหน้าตาสวยค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ เรียบร้อยค่ะ หนึ่งชิ้นปูอัดสวยงาม หลังจากที่เราม้วนเรียบร้อยเราจะมาทำการแบ่งสลัดโรลที่เราห่อไว้นะคะ อาจจะตัดทีละชิ้นหรือตัดพร้อมกันก็ได้ค่ะ หั่นเลยค่ะ แบ่งครึ่งเห็นไหมคะ เราจะได้ชิ้นสลัดโรลที่เท่ากันเลยเสร็จแล้วค่ะ เมนูสลัดโรลเพื่อสุขภาพของเรานะคะ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไป อยากให้ไปลองทำทานดูค่ะ
ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายอร่อย แล้วก็สร้างรายได้ได้จริงนะคะ โปรดติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะคะ ในช่องทางของ Facebook นะคะ YouTube ดี แอล ดี ราชบุรีค่ะ แล้วพบกันในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ